หัวข้อต่อมาคือการวางแผนและการจัดการสินค้าคงคลังครับ วัสดุคงคลัง หรือ Inventory หมายถึงวัสดุหรือสินค้าต่างๆ ที่เก็บไว้เพื่อใช้ประโยชน์ในการดำเนินงาน อาจเป็นการดำเนินงานผลิต ดำเนินการขาย หรือดำเนินงานอื่นๆ ผู้เรียนทราบหรือไม่ครับว่า ชนิดของวัสดุคงคลังประกอบด้วยอะไรบ้าง วัสดุคงคลังแบ่งได้เป็น สี่ ชนิดใหญ่ๆ คือ วัตถุดิบ หรือ raw material คือ สิ่งของ ชิ้นส่วน หรือส่วนประกอบ วัสดุหรือสินค้า ซึ่งซื้อมาเพื่อใช้ในการผลิต งานระหว่างทำ หรือ work in process คือ ชิ้นงานที่อยู่ในขั้นตอนการผลิต หรือเก็บไว้ในคลังวัสดุ เพื่อรอคอยที่จะผลิตในขั้นตอนต่อไป วัสดุซ่อมบำรุง และใช้ในการทำงาน หรือ maintenance หรือ repair หรือ operating supplies คือ ชิ้นส่วนหรืออะไหล่เครื่องจักรที่สำรองไว้ เพื่อเปลี่ยนชิ้นส่วนเดิมเสีย หรือหมดอายุการใช้งาน และวัสดุหรือสินค้าสำเร็จรูป หรือ finished goods คือ ชิ้นงานที่ผ่านกระบวนการผลิตครบถ้วน พร้อมที่จะนำไปจำหน่ายให้กับลูกค้าได้ วัสดุคงคลังสามารถแบ่งได้ตามหน้าที่ดังนี้ หนึ่ง Anticipation Inventory คือการมีวัสดุคงคลัง เพื่อเก็บไว้ใช้ในกรณีพิเศษต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นตามแผนการดำเนินงาน ทั้งกรณีที่คาดว่าจะมีตามความต้องการที่เพิ่มขึ้นจากปกติ เช่น Planned Sale Promotion Programs Seasonal Fluctuation และในกรณีที่วัสดุหรือสินค้านั้นอาจขาดแคลนชั่วคราว เช่น Plant Shutdown สอง Fluctuation Inventory คือการมีวัสดุคงคลัง เพื่อเก็บสำรองไว้ในกรณีที่ความต้องการของลูกค้า หรือการจัดส่งวัสดุหรือสินค้าจากซัพพลายเออร์มีความไม่แน่นอน สาม Lot Size Inventory คือการมีวัสดุคงคลัง เนื่องจากการผลิตหรือสั่งซื้อแบบเต็มล็อต เพื่อรักษาการผลิตให้มีอัตราคงที่ หรือเพื่อให้ได้ส่วนลดปริมาณ จากการสั่งซื้อจำนวนมากต่อครั้ง และ สี่ Hedging Inventory คือการมีวัสดุคงคลังไว้เพื่อเก็งกำไรในอนาคต นอกจากนี้เรายังสามารถแยกวัสดุคงคลังออกเป็นประเภทต่างๆ ได้ดังนี้ วัสดุหรือสินค้าที่เก็บตามรอบ วัสดุหรือสินค้าปลอดภัย หรือวัสดุหรือสินค้ากันชน วัสดุคงคลังระหว่างทาง และวัสดุหรือสินค้าไม่เคลื่อนไหว คลิกเพื่อศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม วัสดุหรือสินค้าที่เก็บตามรอบ หรือ Cycle Stock เป็นวัสดุหรือสินค้าที่เก็บตามรอบ เป็นวัสดุหรือสินค้าที่มีไว้เพื่อทดแทนวัสดุหรือสินค้าที่ขายไป หรือวัสดุหรือสินค้าที่ใช้ไปในการผลิต ซึ่งวัสดุหรือสินค้าประเภทนี้จะเก็บไว้เพื่อตอบสนองความต้องการวัสดุหรือสินค้า ภายใต้เงื่อนไขที่มีความแน่นอน และอยู่ภายใต้สมมติฐานที่ว่าความต้องการวัสดุหรือสินค้า และเวลานำในการสั่งคงที่และทราบล่วงหน้า วัสดุหรือสินค้าปลอดภัย หรือวัสดุหรือสินค้ากันชน หรือ Safety or Buffer Stock เป็นวัสดุหรือสินค้าจำนวนหนึ่ง ที่เก็บไว้เกินจำนวนวัสดุหรือสินค้าที่เก็บไว้ตามรอบปกติ เนื่องจากความไม่แน่นอนในความต้องการ ซึ่งปริมาณวัสดุคงคลัง โดยเฉลี่ยจะเท่ากับครึ่งหนึ่งของปริมาณการสั่งซื้อตามปกติ บวกกับปริมาณวัสดุหรือสินค้าปลอดภัย วัสดุคงคลังระหว่างทาง หรือ In Transit Inventories เป็นวัสดุหรือสินค้าที่อยู่ระหว่างการลำเลียงจากสถานที่หนึ่งไปยังอีกสถานที่หนึ่ง ซึ่งวัสดุหรือสินค้าเหล่านี้อาจจะถือได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของวัสดุหรือสินค้าที่เก็บไว้ แม้ว่าวัสดุหรือสินค้าเหล่านี้จะยังไม่สามารถขายหรือขนส่งในลำดับต่อไปได้ จนกว่าวัสดุหรือสินค้านั้นจะไปถึงผู้ที่สั่งวัสดุหรือสินค้านั้นเสียก่อน ดังนั้น ในการคำนวณต้นทุนในการเก็บรักษาวัสดุหรือสินค้าของต้นทาง ควรจะรวมต้นทุนของวัสดุหรือสินค้าคงคลังระหว่างทางไว้ด้วย และวัสดุหรือสินค้าไม่เคลื่อนไหว หรือ Dead Stock เป็นวัสดุหรือสินค้าที่กิจการเก็บไว้นาน และยังไม่มีความต้องการวัสดุหรือสินค้าชนิดนั้นเกิดขึ้น ซึ่งอาจเป็นเพราะวัสดุหรือสินค้าล้าสมัย เสื่อมสภาพ ในกรณีที่วัสดุหรือสินค้าตกค้าง ควรทำการพิจารณาเพื่อป้องกันการเสื่อมของวัสดุหรือสินค้า หรือการนำมาขายลดราคาหน้าโรงงาน ก็จะช่วยแก้ปัญหานี้ลงได้ จากภาพจะแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างวัสดุหรือสินค้าที่เก็บตามรอบ หรือ Cycle Stock และวัสดุหรือสินค้าปลอดภัย หรือวัสดุหรือสินค้ากันชน หรือ Safety or Buffer Stock วัสดุหรือสินค้าที่เก็บตามรอบ เป็นวัสดุหรือสินค้าที่มีไว้ เพื่อทดแทนสินค้าที่ขายไป หรือแทนวัสดุที่ใช้ไปในการผลิต ซึ่งวัสดุหรือสินค้าประเภทนี้จะเก็บไว้เพื่อตอบสนองความต้องการวัสดุหรือสินค้าที่มีความแน่นอนแล้ว ในขณะที่วัสดุหรือสินค้าปลอดภัย หรือวัสดุหรือสินค้ากันชน เป็นวัสดุหรือสินค้าจำนวนหนึ่งที่เก็บไว้เกินจำนวนวัสดุหรือสินค้าที่เก็บตามรอบปกติ เพื่อให้มีสินค้าหรือวัสดุไว้ใช้ ในกรณีที่ความต้องการสินค้าหรือวัสดุไม่เป็นไปตามที่ประมาณการไว้ ซึ่งจะเห็นได้ว่าหากความต้องการสินค้าหรือวัสดุมีความแน่นอน เราจะไม่มีการนำ Safety Stock ไปใช้ วัตถุประสงค์ที่องค์กรเกือบทุกแห่งในปัจจุบันจะต้องมีการเก็บวัสดุคงคลัง เนื่องมาจากเหตุผลต่อไปนี้ครับ ตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่ประมาณการไว้ในแต่ละช่วงเวลา ทั้งในและนอกฤดูกาล รักษาการผลิตให้มีอัตราคงที่สม่ำเสมอ เพื่อรักษาระดับการว่าจ้างแรงงาน การเดินเครื่องจักรและอื่นๆ ให้สม่ำเสมอได้ โดยจะเก็บวัสดุหรือสินค้าที่ขายไม่หมด ในช่วงที่ขายไม่ดี ไว้ขายตอนช่วงขายดี ซึ่งช่วงนั้นอาจจะผลิตไม่ทันขาย ทำให้ธุรกิจได้ส่วนลดปริมาณ จากการจัดซื้อจำนวนมากต่อครั้ง ป้องกันการเปลี่ยนแปลงราคา และผลกระทบจากเงินเฟ้อ เมื่อวัสดุหรือสินค้าในท้องตลาดมีราคาสูงขึ้น ป้องกันของขาดมือ ด้วยวัสดุหรือสินค้าเผื่อขาดมือ เมื่อเวลารอคอยล่าช้า หรือบังเอิญได้คำสั่งซื้อเพิ่มขึ้นกระทันหัน และทำให้กระบวนการผลิต สามารถดำเนินการต่อเนื่องอย่างราบรื่น ไม่มีการหยุดชะงักเพราะของขาดมือ จนเกิดความเสียหายแก่กระบวนการผลิต